สถาบัน ความงามน้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้า งามสง่า ใน สยาม แหล่งศึกษา
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคาริยา สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผม มีมาเสิร์ฟกันถึงหน้าจอทีวีของคุณเลยครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการดัดผมสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่สนใจนะครับ อยากเปลี่ยนสไตล์ตัวเอง วันนี้นะครับเราจะมาตีแผ่เลยว่ามีดัดกี่แบบใช้เทคนิคอะไรบ้าง และมันดีหรือไม่ดีอย่างไรกับตัวคุณนะครับ รวมไปถึงใครที่อยากจะผมยาวทันทีเลย การต่อผมก็มีในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกัน โดยมีซุปตานะครับดาวค้างฟ้าในดวงใจคุณจิ๊กนวรัตน์ครับมามอบความสุขผ่านเส้นผมให้เราได้รู้ว่าการต่อผมทำให้เพิ่มความมั่นใจแค่ไหน แต่ตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับรายการความรู้คู่แฟชั่นครับ กลับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์สวัสดีครับอาจารย์แม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลก
อาจารย์แม่ครับสัปดาห์นี้นะครับมีคุณผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาเยอะเลย เกี่ยวกับเรื่องการดัดผมเพราะว่าหลาย
ค่ะ ค่ะ
ๆ ครั้งเราจะพูดถึงเรื่องการสาธิตนะครับ Air Wave หรือว่าดารา หรือว่าคนที่แบบมาตัดผมเนี่ยใช้เทคนิค Air Wave มันต่างจาก Hot Wave สปา perm หรือการดัดอื่น ๆ อย่างไร ให้อาจารย์แม่ช่วยอธิบายเลยครับ
โอเคค่ะ การดัดด้วยเราเริ่มต้นด้วยการดัดผมธรรมดาทั่วไป ก็จะมี ดัด เคมีซ้ำซ้อนกับผมธรรมดา
ครับ
ก็จะเห็นหลอดเนี่ยธรรมดาอย่างเงี้ย แต่การดัดด้วยทำสปาเพิร์มนั่นก็หลอดผมก็จะดูนุ่มนวลอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
และวันนี้เราจะแนะนำถึงการดัด Air Wave Air Wave เนี่ยต้องคนผมเส้นเล็กนะคะ ผมเสียซึ่งทำอะไรไม่ได้แล้วก็มาดัด
ครับ
Air Wave แล้วดัดแล้วผมเนี่ยที่เราเห็นฝอยๆเนี่ยจะหายไปจะเป็นหลอดใหญ่แบบว่ามี
มีวอลลุ่ม
volume ขึ้นมา
และเป็นการช่วยบำรุงด้วยไหมครับ
คือการบำรุงนั้นคือเราต้องใช้โลชั่น
อ๋
แล้วก็ใช้แชมพูใช้ครีมนวดนะคะแต่การดัดนั้นนะคือโลชั่นที่ดัดเนี่ยเป็นโลชั่นที่ถนอมเส้นผมเราก็ใช้ตรงนั้น
ครับเห็นหลายๆคนเลยบอกว่าการหาช่างดัดผมเก่งๆสักคนเนี่ย
ค่ะ
มันยากจริงๆเทคนิคนี้การดัดผมยากไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วไม่ยากถ้าเราเนี่ยสามารถวิเคราะห์เส้นผมลูกค้าได้ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์สาธิตอาจารย์จะบอกว่าเรามาช่วยกันวิเคราะห์เส้นผม แล้วเรามาทำสีกันให้ทำความเข้าใจเรื่องสีทำความเข้าใจเรื่องการดัดผมมันสำคัญค่ะ
ครับหลักสูตรการเรียนดัดผมนี่คือใช้เวลานานไหมครับ
ตรงนั้น คือการเรียนดัดจริงๆแล้วสำหรับช่างผมที่เป็นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมาเรียนเพียงแต่มาอบรมก็โอเค
อ๋อสามารถใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยแต่สำหรับที่เรียนที่โรงเรียนก็ต้องมีคอร์สสำหรับห้องดัดโดยเฉพาะแต่ก็ไม่ได้มาสอนว่าต้องดัด air wave แบบอะไรคือดัด basic ให้ได้แต่พอคุณจบแล้วคุณจะเปิดร้านแล้วเนี่ยคุณจะเปิดร้านใหม่คุณต้องเรียน air wave คุณต้องเรียน spa perm คุณจะต้องเรียน hot wave เพื่อไปประกอบอาชีพ
ครับหลายๆครั้งนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะเคยพบประสบเจอก็คือว่าไปดัดผมทีไรออกมาแก่ทุกที
ฝอย
คือเหมือนกับว่า มันเป็นยังไงก็ไม่เข้าใจแต่บางที่ก็ดัดสวย
คือ shape ที่เราตัดซอยเนี่ยยังไม่ได้เท่าที่ควรแล้วก็การดัดนั้นหลอดของผมเนี่ยจะไม่เป็นหลอดลึกเป็นไม่ได้เป็นหลอดเป็น คือไม่ได้ตามที่เราต้องการไง ก็เลยจะดูว่าแกนี่พอเซตผมยกกระบังหน้าขึ้นไปฉีดสเปรย์แข็งก็เลยจบกัน
อืม ครับแล้วอย่างเครื่องที่เราเห็นตามร้านแบบบางร้านที่แบบเป็นเหมือนดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยครับจะต่างยังไงกับ
พวก digital perm เนี่ยนะคะบางร้านที่อาจารย์ทราบมาอาจารย์ก็ไม่ได้ใช้
ที่อาจารย์ แนะนำครับ ครับ
เขาจะใช้โลชั่นดัดผมกันเนี่ยแล้วก็ใช้โกรกใช้ digital perm เนี่ยเพื่อดัดเร่งความร้อน
ครับ
แต่ ที่เห็นนะคะที่มาให้ดูมาให้แก้กันน่ะก็คือผมจะแห้งกรอบ
ครับ
นะคะแต่คนอื่นเป็นยังไงอาจารย์ไม่ทราบแต่ทราบแต่ที่ว่ามาแก้กันนะเราก็จะแก้ให้ตรงนั้นกัน เราไปพบกันกับน้องน้ำฝนบุญทริกเนี่ย
อืม อ๋อ
เธอหายจากวงการไปนาน
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยครับ
ตอนนี้เธอยังสวยอยู่
ครับ
เธอมาดัด air wave กับอาจารย์หน่อยลองไปชมกันเลยนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้ฝนต่อผมมาตลอดค่ะ จนใครๆก็เตือนว่าระวังนะถ้าต่อผมมากๆเนี่ยผมจะร่วง แต่สำหรับฝนแล้วนะคะฝนคิดว่าถ้าเราต่อแบบถูกวิธีแล้วก็ผมร่วงจะต้องไม่เกิดกับเราแน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าฝนเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมเส้นเล็ก วันนี้นะคะก็เลยมาหาอาจารย์หน่อยค่ะเผื่อว่าอาจารย์หน่อยจะมีวิธีอะไรใหม่ๆ เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่ามีแบบ Air Wave ดัดแบบว่า in trend มากเลย ลองดูนะคะว่าผมตรงๆแบบนี้จะทำอะไรได้บ้าง รออาจารย์หน่อยก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แอบแกะผมต่อไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เอาออกได้สักพักแล้วค่ะ
เห็นไหมผมเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ใช่โชคดีมากเลยไม่ใช่โชคดีต้องบอกว่าคนต่อทำดีมากเลย
แล้วเขาลือกันจังนะน้ำฝนว่าต่อผมแล้วผมจะร่วงผมจะหายทำไม
ค่ะ ค่ะ
ฝนก็ผมปกติ
ปกติค่ะแล้ว
แต่เป็นเพียงผมเส้นเล็ก
ค่ะ
เนาะแล้ววันนี้จะทำอะไรต่อผมอีกหรือเปล่า
<laughs> วันนี้คงไม่ได้ต่อผมแล้วคิดว่าเอาผมออกแล้วมีอะไรที่พอจะเล่นกับผมได้บ้างคะพี่หน่อยเช่นดัดเป็นเห็นว่า
อ๋ออยากดัดผมแล้ว
มีเทรนด์ใหม่ออกมา
แม่ วันนี้ดัดอันนี้ดีไหม Air Wave
Airwave ใช่ไหมคะ
เป็นแบบเป็น volume ให้ผมแบบว่าดูแบบว่ามี volume ขึ้นเป็นทรงแบบว่าออกสไตล์ฝรั่งฝรั่งหน่อย
ค่ะ อ๋อได้ได้ดีค่ะดีค่ะ
ดีไหมคะให้มันดูกุ๊กกิ๊กเก๋ไก๋
อ่าฮะ
นะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะแต่พี่หน่อยต้องขอตัดผมน้ำฝนก่อนนะ
อ่าได้เลย
บางครั้งนี่เราไม่ได้ตัดผมนานแล้วบางทีผมเรามันแบบว่ามันเป็นยาวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราต้องตัดให้เข้ารูปนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวไปสระผมกันด้วย
อืม ค่ะ
Use Me First ก่อน ตัดแล้วน้ำฝน
ค่ะ
ความยาวจะออกนิดนึงนะคะ แต่ด้านหลังจะเป็นตัวยูค่ะหวาดเสียวหวาดเสียว
อืม
ผู้หญิงรักผมยาวแต่น้ำฝนก็ไว้ผมยาว สวย นะคะ พี่หน่อยก็ตามใจคือไม่ตัดให้สั้นแน่นอนแต่เพียงแต่ให้ผมแบบว่ามันมี texture แล้วก็เป็นไล่ๆให้มันดูพริ้วเบาอะค่ะตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะตัดเมื่อไหร่ก็ได้จะต่อเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
เราสามารถทำได้ ตลอดเวลาเลย ใครบอกว่าน้ำฝนผมบาง ไม่ใช่เลยผมหนากับเท่าพี่หน่อยที่ต่อแล้วเลยเห็นไหมคะดูมี volume เยอะนะคะด้วยน้ำยามอสซ่าเนี่ยมันเพิ่มเนื้อผมให้กับผมเส้นเล็กเท่านี้ไม่พอนะคะเรายังสวยไม่พอจะมาทำไฮไลท์กันนะคะหลังดัดก็สามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเริ่มทำไฮไลท์ด้วยคอมมาต้าบลูกันนะคะค่ะหน่อยก็จะใช้เป็นคอมมาต้าบลูนะคะสำหรับผมของน้ำฝนเพื่อที่จะให้ผมไม่มีไรสีส้มนั่นเอง โอ้โห น้องฝน เรียกว่า two in one เลย ทั้งดัดแล้วก็ทำสีในวันเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะคะ ทุกครั้งหลังสระน้ำฝนห้ามลืมเด็ดขาดเลยอินทราเคลาอาหารผมค่ะ ใส่ทั่วเส้นผมนะคะ
อืม
มันสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าอะไรทุกอย่างนะคะ เราต้องใช้แล้วก็ทำให้ถูกวิธีนั่นเอง มันก็จะไม่เป็นผลเสียกับเรา
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราจะไดร์อยู่ตัวแบบนุ่มๆนะคะ พี่หน่อยจะใส่
อืม
no frizz น้ำฝน เพราะอะไรรู้ไหมคะลอนของเรามันจะไม่พันกัน เห็นชัดๆเลยน้ำฝนคือผมเป็นประกายแล้วก็โทนสีสวยมากนะคะแบบว่ามีแบบว่ามิติแห่งสีผมทำให้ลอนผมเนี่ยดูนุ่มสลวย
อา ค่ะ อืม
ด้วย แล้วจริงๆผมก็นุ่มด้วยนะคะหลังจากที่ไดร์เสร็จทุกครั้งนะคะน้ำฝนต้องใส่เป็น
ค่ะ
linseed oil ตรงปลายแล้ว
อืม
เนี่ยค่ะนิดเดียว3หยด
อันนี้จะช่วยให้
ผมแข็งแรงแล้วก็เป็นประกายด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ปลื้มใจแทนน้ำฝนด้วยนะคะ ที่แบบว่าทำผมกับพี่หน่อยมานานแล้วก็รักษาสุขภาพผมตัวเองจนดีขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วผมสวยๆจะได้อยู่กับเรานานค่ะ
ตอนแรกที่เริ่มมานะคะก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฝนเป็นคนต่อผมมาโดยตลอดและอย่างหนึ่งเป็นคนเนื้อผมเล็กมากๆอะค่ะแต่ว่าวันนี้มาปรึกษาอาจารย์หน่อยนะคะแล้วอาจารย์หน่อยก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะลองให้ดัดแบบ Air Wave ดูจะทำให้ผมมี volume ขึ้นแล้วก็ทำสีนะคะก็จะทำให้แบบว่ามันมีมิติมากขึ้น สำหรับวันนี้นะคะฝนก็สามารถทำเองง่ายๆได้ถึง2ทรงด้วยกันแบบนี้ค่ะ
คุณน้ำฝนบุญทริกนะครับก็ยังดูดีแล้วก็
สวย
ดูสวยนะกี่ปีกี่ปีก็ยังสวยเหมือนเดิม
ก็ต่อผมตลอดเวลา
ครับ
ต่อผมตลอดเวลา แกะผมต่อออกแล้วก็เลยลองดูว่าเรามาดัด Airwave มันเป็นอย่างไร
ครับ
อาจารย์หน่อยบอกเปลี่ยนลุคบ้าง ผมเนี่ยที่ต่อผมไปน่ะหลายปีแล้วผมก็หนาอยู่ ก็มาดัด Airwave ก็เห็นสวยอย่างที่เราเห็นกันนะคะ
ครับ อันนี้เป็นความเชื่อที่หลายๆคนคิดว่าการต่อผมมันน่าจะเหมือนกัน
ใช
ผม่ก็คือเหมือนกันแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยการต่อผมแบบใช้ปืนกาวหรือว่าใช้เคราตินมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
เคราตินก็คือผมมนุษย์
ครับ
ผมมนุษย์จะกัดมาจากผมมนุษย์ ซึ่งมาเป็น ในลักษณะเหมือนกันกับ เป็นเหมือนเจล เป็นเหมือน
ครับ
เป็นใส่แคปซูลอะเหมือนน้ำมันเหมือนเจลที่เราจะต้องมาติดผมได้
ครับ
แต่มาจาก เส้นผมมนุษย์เคราติน
ซึ่งสถาบันเกศเกล้าของเราเนี่ยจะใช้ตัวนี้
ค่ะ ใช้ตัวนี้เพราะฉะนั้นในการต่อผมเนี่ยให้คุณต่อเท่าไหร่ก็จะไม่มีที่จะผมเสียได้
ครับ
คนที่มีอาชีพอย่างดาราอย่างคุณจิ๊กนวรัตน์เนี่ย คุณจิ๊กเนี่ยแต่ก่อนนะผมเธอบางมากเลย ตอนที่เธอกลับจากอเมริกาใหม่ๆ
ครับ
ผมบางเธอต้องใส่ half wig แล้วเธอรวบผมต้องใส่
อืม
half wig ตลอดเวลา
ครับ
เธอมาต่อผมกับเราเนี่ย10 ปีได้แล้วนะคะ ไปดูของคุณจิ๊กนวรัตน์กัน
ครับครับ
ครั้งนี้มาต่อเป็นผมบ๊อบสั้น เธอเป็นเด็กลงเลย
จะเป็นยังไงลองชมกันเลยครับ
ค่ะ
ค่ะตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะจิ๊กต่อผมมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วค่ะแล้วก็มีความรู้สึกมั่นใจมากนะคะกับการทำงานกับการไปไหนในชีวิตส่วนตัวนะคะ แต่ตอนนี้จิ๊กมีความรู้สึกว่า จิ๊กอยากจะเปลี่ยนและอยากจะมีผมสั้นและจิ๊กต้องกลับมาเกรดเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งมาปรึกษาอาจารย์น้องหนูจะเก่งเรื่องทรงผมกับใบหน้าของคนว่าหน้าเหลี่ยมหน้ายาวหน้ากลมหน้าแบนอะไรเนี่ยจะเหมาะกับทรงผมอะไรที่สุดเลยนะคะ อุ้ยน้องหนู
สวัสดีค่ะพี่จิ๊กโอ้โหเห็นนั่งพูดอยู่คนเดียวแบบยืนแอบฟังอยู่
สวัสดี หรอคะก็นี่สิพี่จิ๊กอยากผมสั้นน่ะลอง
อยากเปลี่ยนบุคลิกตัวเองมีข่าวลือมากเลยว่าพี่จิ๊กแบบไม่มีผมแล้วผมร่วง
ใช่ ว้า ไม่มีผมแล้วจะติดกับอะไรเลยคะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีผมเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อผมได้คือจะต้องมีผมถึงจะต้องต่อผมได้
ค่ะ ไม่ได้ ใช่ค่ะ
พี่จิ๊กเป็นคนผมเส้นเล็กค่ะ แต่ก็ยังหนาอยู่นะคะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมร่วงใดๆทั้งสิ้น วันนี้แหละเราจะมาเปลี่ยนแปลงกันซึ่งพี่จิ๊กเนี่ยผมเนี่ยก็ยังแข็งแรงดีอยู่ผมจริงเนี่ยนะคะ
เนี่ยผม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือไม่ต้องทำสีผมไม่ต้องไฮไลท์ที่ผมตัวเองไม่ต้องดัดผมตัวเองเป็นการต่อ่ผมเนี่ยเพิ่มความหนา
ค่ะ ใช
เพิ่มลอน เพิ่มสีเพิ่มไฮไลท์ทุกสิ่งทุกอย่างผมพี่จิ๊กก็ปราศจากสารเคมี
ใช่
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะเริ่มต่อผมพี่จิ๊กกัน ขอแกะผมยาวนี้ก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่จิ๊กคะหลังจากที่เราต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยลอนของคลาสสิกที่เราเลือกไว้ เดี๋ยวเราก็จะซอยมันเปรียบเสมือนกับผมจริงของเรา
ค่ะ ค่ะ
ซอยทรงที่เราต้องการได้เลย เราต้องการทรงอะไรเราก็ซอย
แล้วมันจะง่ายกับการดูแลใช่ไหมคะ
นี่ค่ะพี่ก็หวีทุกวัน
มีทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ปกติบางคนก็เอ๊ะต่อผมหวีได้ด้วยเหรอสระได้ด้วยเหรอหวีได้นะคะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มซอยด้านหลังกันก่อนค่ะ หลังจากที่ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะรู้สึกเบา
โอ้ยรู้สึกว่ามันเบาหัวมาก
สมมุติว่าพี่จิ๊กสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หวีแล้วอ่ะ แบมืออันนี้เป็นเครจัดทรงเพื่อให้ผมมี volume พี่
อืม
ถูที่มือก่อน
ถ
ไม่ให้เป็นูสีขาวค่ะตรงกลางค่ะตรงกลางสองมือเลยค่ะเกลี่ยด้านหน้าตามทรงที่ต้องการเลยเป็นไงคะง่ายไหม
อืมง่ายมากเลยค่ะแล้วมันยุ่งยุ่งแล้วดูแล้วมันสบาย
ดูทันสมัย
ทันสมัยค่ะ
นะคะ สีสวยด้วย
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนกับผมตัวเองนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเช้าตื่นขึ้นมาก็เป็นทรงแบบนี้แล้วขยำขยำ
ก็ขยำ หา
ลุกจากสาวผมยาวมาเปลี่ยนเป็นสาวผมสั้นซึ่งดูคล่องตัวแล้วก็ดูทันสมัยเปลี่ยนไปเลยค่ะพี่
ค่ะ นี่ก็จะเป็นผมอีกทรงหนึ่งที่พี่ชอบนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะก็ตลอดเวลาผ่านมาอย่างที่บอกนะคะมีผมยาวมาตลอดเวลาเมื่อ10 กว่าปีทุกวันนี้นะคะวันแรกที่มีผมสั้นแบบนี้นะคะทำให้มีความรู้สึกว่า ก็ อีกสไตล์หนึ่ง พี่ภูมิใจมากเลยค่ะกับผมสั้นทรงนี้นะคะชอบค่ะก็ถ้าใครอยากมีทรงผมแบบพี่นะคะไม่ต้องแคร์สื่อนะคะเราก็มีความมั่นใจเดินเข้าไปที่เกตเก้านะคะแล้วก็บอกขอทรงผมแบบพี่จิ๊กนวรัตน์ทรงนี้ได้เลยนะคะ
โอ้โห รู้เคล็ดลับแล้วนะครับของพี่จิ๊กนวรัตน์ว่าทำไมถึงดูเป็นแบบ 2,000 ปี ยังสาวยังสวยแล้วที่สำคัญเลย คนที่มีอายุมากขึ้น ผมเนี่ยสังเกตว่าจะน้อยลง แต่พี่จิ๊กดูผมหนา ผมเยอะดูเป็นสาว
ค่ะแล้วก็มัน้มาต่อเป็นบ๊อบสั้นตัดเป็นบ๊อบสั้นเลยตัดผมตัวเองจริงๆเลย
โอ ครับ ครับ ดูน่ารัก
น่ารักดูเปลี่ยน
เป็นดาวค้างฟ้า
ใช่
ชอบอยู่แล้วพี่จิ๊กน่ารัก
คือคุณติ๊กเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งตัวสวยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนที่เป็นดาราเนี่ยอาจารย์แนะนำเลยนะ
ครับ
รายการของเราเนี่ยดาราดูกันเยอะมาก
ครับ
อาจารย์จะแนะนำเลยว่า อย่าปล่อยตัว
ครับ
ช่างทำผมทุกคนก็อย่าปล่อยตัว
ครับ
เพราะว่าถ้าเราปล่อยตัวเนี่ยคนมองเราไม่มีความหมายดาราก็เหมือนกันต้องสวยตลอดเวลาเวลาเราไม่แสดงก็ต้องให้สวยคุณจิ๊กจะสวยตลอดเวลา
อืม ถูกต้อง
ไปไหนจะมีแต่คนขอถ่ายรูป
ครับปิดท้ายคำถามนิดนึงครับอาจารย์
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรการเรียนต่อผมบ้างดีกว่า ใช้เวลานานไหมครับ
เรียนต่อผมนี่เขาจะสอนประมาณ2 วันแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเรียนไปแล้วลูกน้องคุณออกไป
อืม ครับ
คุณก็เข้ามาเรียนกันใหม่อีกก็สอนให้ฟรีตลอดชีวิตถึงปีถ้าเราได้เทคนิคมาใหม่เพราะเราต้องไปอังกฤษทุกปีเนี่ยที่เราจะไปดู
อ๋อ ครับ
แล้วก็ จะมาสอนกันกับสตาฟบางครั้งก็ พาสตาฟไปเลยไปเที่ยวไปดูกันอย่างนี้ แล้วก็ที่เรียนไปแล้วเนี่ยทำไม่ได้กลับมาเรียนต่อใหม่
อืม สามารถติดต่อได้ยังไงครับ
ค่ะที่โรงเรียนของเรานะคะ 025139749 ถึง 52 นี่อยู่พหลโยธิน
30/1
30/1
ครับ
แล้วก็ที่บริษัท
ครับ
ติดต่อมาคุยได้ทุกเรื่องมีปัญหาจะช่วยแก้ไขให้นะคะ
ครับ
คือ 029396117 ถึง 8 และ 029396464 ถึง 5 ค่ะ
ครับสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับพหลโยธิน 30/1 ครับโรงเรียนนะครับเสริมสวยเกตเกล้าอยู่ด้านหลังอาจารย์หน่อยดูแลนะครับส่วนบริษัทอาจารย์แม่ดูแลส่วนตึกด้านหน้าอาจารย์หนูนะครับอยู่หน้าปากซอยเลยสังเกตง่ายพหลโยธิน 30/1 หรือโทรไปจองก่อนนะครับใครจะโทรมาเปลี่ยนทรงผมอะไรก็แล้วแต่ขอให้จองก่อนเพราะคิวแน่นจริงๆนะครับที่
ค่ะ
02 ครับ 513 7711 02 513 7719 และ 02 513 1719 ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าเว็บไซต์
ค่ะ
search เลยครับ www.ketkla.com วันนี้ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
บริการด้วยน้ำใจ